กรุงสนชัยได้สดับสารมัทสีรำพันก็ให้อ้ำอึงกล่าวเสียดสีซ้ำรำพันรำพึงอกใจตันตึงไม่ทัศนาจึงอุ้มหลานพลางขึ้นวางบนตักจุมพิษ พระพักกันแสงเลว่าโอสองสามวัยของอายกาจะร้างภาราไปนอนแรมไพร ต้องอดผอมโซ โอลานปู่เอ๋ยเจ้าเคยเสวยของป่าที่ไหนเคยเสวยของรถต้องถูกใจ พระพี่เลี้ยงให้เสวยเนยนมยามนอนที่นอนก็อ่อนนิ่มนมยี่ผู้ทองคลุมผ้าอุ่นมีห่มพี่เลี้ยงขับขานสองลานบรรทมประคบประงมอย่างดีทุกคราวแต่นี้นอนไพร แต่ร่มพฤกษาน้ำค้างดึกมา ต้องกายให้หนาว ยามดึกฟ้าเด่นมองเห็นเดือนดาวยุงรินเกลียวกราวมากัดเลือดกินลานเอ๋ยเคยส่งกระแสทานใส ในอ่างแก้วใหญ่หอมกระแสสินชื่นชุ่มฉ่ำเย็นลงเล่นวารินอบเครื่องประทินสดชื่นเช้าเย็นอ้อต่อแต่นี้ชาลีกันหาลงส่งคงคาในจอกกลิ่นเหม็น พระหลานเจ้าเอ๋ยเจ้าไม่เคยเป็นอาภรณ์เคยเห็นปักเลื่อมลายทองเมื่อไปอยู่ไพรอะไรสวมส่งภูษาเครื่องทรง ก็ดูเศร้าหมองเคยชมบุษบาดอกพกากรองเคยเล่นลำพองอยู่ในเวียงวังพรุ่งนี้เจ้านั้นพากันเดินป่าโอสองนัดดา เหลือแต่ความหลังจะเดินเมื่อยขาละลา ละลังบาทาก็บางก้าวย่างเจ็บนานปู่อ้อนวอนว่า เลือดตาแทบไหลปู่ก็หวังไว้ ได้ชมเจ้าหลานแม่เจ้าก็ขัดคารมทัดทานกษัตริย์ตรัสการแล้วไม่คืนคำใช่ว่าปู่จัก ไม่รักหลานนี้พลางจูบชาเลียกันหางามคำเพ่งพิษอยู่นานหลานตาดำดำกอดอะไรลำปิม จะขาดใจ แล้วยกลานพลาง ลงวางจากตักพลางศพ พระพักสุชนก็ไล่จะทนดูหน้าหลานยาฉันใด พระองค์รำให้ บนแท่นใส่ยาพระเวสสันดรตรัสชวนมัดสีสี กับพระชาลีและแก้วกันหา ถวายบังคมลาพระ บิดาเสด็จไปหา องค์พระมารดานทั้งสี่กษัตริย์โทมนัสหนัก พระเวสสันดรหักใจทูลลาก็อ่อนแม่ผุดสเดียควันสี นครกระหม่อมขอพร ลาพระแม่ ไป